ข้าวเดียวก็ได้ สองสี่หกแปดสิบได้สิบตัวเลยครับข้าวเดียวเนี่ย
นี่ ได้แล้วเด้
นี่ ปาดครับขาวโลกเต็มต้นครับ
เป็นปุ่มอยู่
เด้อหูดดอกผักติ้วนำกัน
จะฟอดต้นกล้องเอาอย่างละ
ต้นสูงๆมาอย่างพอ
พ่อมันก็บ่ได้นั่นแหละสูง
เดี๋ยวจะเบิ่งแล้ว
แต่เบิ่งสินั้น
ครับสวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกเลยเด้อครับได้เสียมกับ แมงกีนูนครับเป็นไงล่ะเห็นแล้วบอกบางยานี่พาพี่น้องมากดแมงกีนูนนะครับ จับเอาจับเอาเยอะ หูละตัวสองตัวครับ มาเบิ่งคุยมันอีกเทื่อนึงเอ๊ะ แล้วเบิ่งไกลๆสังเกตครับ ลืมมีอะดิ ตามเงาใหม่ครับสิเป็นอุยุขึ้นมาหน่อยๆกันสิ ถ้ากดลงได้เลยครับ นี่สองต้นนี้มีคือกันอยู่ครับ ดี หูละตัวก็ยังดีครับ ไม่กินนุ่นแดงนี่นี่ กินนุ่นแดงไงเขานี่ละ ข้างๆกันกันนี่ครับ โอ้ ว่ามันอีหยัง กิโปมหน่อย อี กิโปมกำลังเกิดแล้ว เกิดมาพี่ ดี ได้อีกตัวหนึ่งครับ ครับหาเบิ่งเบิดแหละครับโซนทางอื่นเคยมาขุดเนาะ มันหัวตะขืนบ่เฮือใด ข้าวเดียวก็ได้ สองสี่หกแปดสิบได้สิบตัวเลยครับข้าวเดียวเนี่ย ไปเอามันปล่อยไว้ซะก่อนเนาะ แฮนแพรซะก่อน จังว่าเอาไหม ลงไปอยู่ในนี่ซะก่อน <laughs> จุ่มกันนี่เด้อมื้อเจ้านะ จังมาใหม่เนาะ หมดเอาหมดขึ้นมาก่อนครับ หมุนอยู่นี่แล้วเนาะ รอบหน้าจะสิมาใหม่ครับ อ่า จังใดกะเดี๋ยวพาพี่น้องไป หาผักหวานพุ่นละครับมื้ออื่น มื้อหน้าจะมากลนใหม่บัดเทื่อมันหมานข้าวเดียวมันกลนข้าวเดียวก็ได้ เติบหนึ่งอยู่เด้ครับ ถามมันหลายๆพุ่นนะ ถามมันลงหูกันหูแล้วเป็นสิบคือจังรอบก่อน จังมากลใหม่ครับไป จังไปเก็บผักหวานไงคือหมดแดง หาแล้วมีหลอกดอกกระเจียวพุ่นละครับ จักสิได้ยังได้ยังก็เอามื้ออื่นจังพอกันครับ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ไปเก็บผักหวานมื้อนี่
กลับมาพอกันอีกแล้วครับ สิพาพี่น้องไปเก็บผักหวาน
อืม เก็บ
ไป
ครับวันนี้
ผักหวาน
หาผักหวานเด้อมื้อนี้
ไป
ไปไปหาผักหวานนำกันบัดนี้
ก่อนจะไปเก็บผักหวานครับมื้อนี้ก็ได้กระปอมมาปล่อยน้ำครับ ไปคล้องไว้เมื่อวานว่าสิเฮ็ดกินแต่ก็ ขี้คร้านเฮ็ดครับ <laughs> ก็เลย เสียมาปล่อยไว้เทิงเถียงพี่ละคอแดงอีกาก็มีครับ ได้หลายตัวด้วยครับเมื่อวาน อันนี้ อันนี้กาครับนะมาปล่อยไว้เทิงเถียงนี่ละ ไปครับไปหาเก็บผักหวานน้ำกันครับวันนี้
ดอกผักหวานมากระโปรง
นี่เริ่มต้นกันด้วยผักหวานหยอดใหญ่ๆครับ
แกงหวานดีขนาดนั้น
ไปครับ ย่าง ให้กำลังใจกันครับ เบิ่งครับหุ่นนี่ งามอยู่ครับ มีคนไกยนะกำลังมาครับ
มาเด้อพี่น้องเก็บผักหวานนำกันเด้อบัดนี้ แกงยอดใหญ่ๆนี่ผาน
หัวกระโปรงมาจอบหลายเที่ยวแล้ว ผักหวานอุ้มนี่ พี่ครับเจียพี่กระแมน ถ้ามันโป่งอุ้มเดียวก็ได้หลายเนาะแม่
อืม สู้พี่น้องก่อนเด้อบัด งามบ่ <laughs> อืมใส่ถุงไว้ จังบ่เหี่ยว
ห้ามกันอีกครับ
นี่ ได้แล้วนี่
นี่ พี่น้องจำได้บ่ครับห้างต่อตั้งแต่ตอนนั้นไหม ดี
ได้งามขนาด
ตอนนี้แมนออกไปแล้ว
ได้งามขนาด
ห้างต่อครับ บักไงเลย จวนต่ำๆเนาะ
แมน จังเอาง่ายตำละ
<laughs>
อยู่สูงเอายาก
ไปยังพ้นเห็นอันดอกผักติ้วว่าสั่นแล้วห้องแล้ว ไปเก็บผักติ้วครับวันนี้
ไป
นี่แม่ห้างต่อแม่
เออ
<laughs> บักไงหนึ่ง
งามอยู่ห้างต่อกันเนาะอุ้มรุมอยู่พี่มาเบิ่งดอกผักติ้วพี่
โอ้
งามบ่
กำลังบาน นี่ครับ อ่ะใส่
เอาถุงใหญ่พี่ใส่ซะ
ถุงหิว
ใหญ่แล้วนี่ก็ได้
ถุงใหญ่อยู่บ่
ใหญ่อยู่
อยู่เอาบัดนั้น จะงาม
นี่ได้เก็บดอกผักติ้วอีกแล้วครับวันนี้ โอ้ฝั่งนี้มันลวกเนาะ
แม่นแล้วไฟมากอยู่
<laughs> ฝั่งนี้กำลังบานพอดีงามๆเลยครับเต็มหนึ่ง ไปเก็บผักติ้วเหมือนกันครับวันนี้
ได้หูดผักติ้วน้ำกันโอ้มันหัวกระบานตอนนี้
แม่นเออเนี่ย มา
มันมันหัวกระสิเป็นดอกเนาะ
ดอกบานท่วม
มารอบก่อนกำลังอัน เป็นอันตุ่มขึ้นมา
ถือว่าใหญ่เร็วเติบอยู่เด้
นี่แหละเนาะเดือนเฮาก็เดือนสี่แล้ว
ปาดครับขาวโลกเต็มต้นครับ
เป็นปุ่มอยู่
ได้หูดดอกผักติ้วน้ำกัน วานใส่ต้มปลาคอใหญ่เนาะ
เออเสียบเลยแหละ
ถ้าหมู่บ้านนี่ต้มใส่ปลากระเดิดกระแซบเสยพุ่นแล้ว
มีอีกสูตรหนึ่งครับไปกินกับก้อยกระเสียบเด้
แมนกับก้อยเนื้อกับแซ่บมันอำลำใส่กันเด้
กับเจียวกระเสียบ
แต่ดอกมันเนาะบ่ค่อยมียอดมัน
ห่วยต้นนี้มันดอกดกเนาะ
เป็นดอกเนาะ
กดท้ายไปว่า
อืม
กดท้ายแล้ว เอ้ย
ต้นตันดีเนาะ กองเก็บเอาโลด
จะฟอดต้นกล้องเอาอย่างละ
ต้นสูงๆมาอย่าพอที่
พ่อมันก็บ่ได้นั่นแหละมันสูง
อืมเดี๋ยวจะเบิ่งแหล้ว
แต่แต่เบิ่งซื่อนั้น
มื้อแลงสิซื้อเนื้อมาก้อย อยากบ่พ่อ
ครับ
กินตับนี่แซ่บเลย เบิ่งแหน่ครับคุณน่ะ แต่ถือว่าใหญ่เร็วอยู่ปานเรือ
อีก
เออเร็ว
อีกสี่ห้ามื้อก็โลนเบิดล่ะนี่
ร้อนหมดหมด
นี่มันบ่กะบาน
โป่งข้าวเดียว
เห็นอยู่เฮียนดอกว่ามื้อใดก็ไปเขาอากลากอากลากอยู่ พออาทิตย์เลยโลนเบิด
เกินทิศลน
อืม ว่านบานเบิดก็มีจ้ะ
พอดีเห็นไหมมันพอดี มันบ้านทั้งตูมเห็นไหมในบ้านพอดีเคยก้าง
กันดาวมาเก็บไปแต่ละส่วนมากประมาณ
อืมท่านดา
อยู่เป็นหมู่ม่วนยังไง ยางมาหาแต่เช้านี่ม่วน
อืม
ปล่อยแต่เด็กเด็ก
อืม
ลมมาล่ะ เย็นแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้เอาแต่เช้าคัก
อืม
ยังเหลือครับทั้งต้นก็ยังเหลืออยู่
นี่กันแม่
พี่ขอหักมางานหนึ่งน้อยๆครับ
งาน นั่นเด้นั่นเด้งานนึงเอานั่นนั่น เออเออนั่นละปุ่มใหญ่แท้
สิไปหูดกินกับก้อยมาแรง
อืม
เอาทางใบมันกัน
งานนี่โอ้กันอันซ่อนแท้ เป็นหัวดีแท้เนี่ย อ่ะ
ไปได้ผักติ้วแล้วก็สิพาพี่น้องไปเก็บผักหวานครับวันนี้
ไป ปล่อยไว้ประดับต้นมันนะ
<laughs>
จักหน่อย
โอ้เอาบ่ได้เลย
มันเมือดหลาย
ไป เห็นอีกแล้วแน่นอนนี่เนาะโอ้
ต้นนี้ยอดเพิ่นบ่ค่อยงามปานใดเนาะ
อืม
ให้เป็นกูดๆจักหน่อยหนึง
มันจังไดล่ะ
เออแม่นอีหลีล่ะแต่ปีกายจำได้อยู่
อืม
มีให้เก็บอยู่เหงามันอยู่
โอ้ยมีหูใหญ่แถมอยู่นี่
นี่แหล้วเนาะ
ให้อยู่เขาเจ้าจงต้นใหญ่นั้นไว้ให้อยู่
จงไว้เก็บอยู่ป่าพี่ละครับ
เก็บไปเรื่อยๆไปนี่เด็กยอดนี่
<laughs> ตื่มไงครับผักติ้วผักหวานวันนี้ล่ะเห็นหยังก็เอา
อืม
มาหาแล้วนะ
เรื่อย
จะฝ่าเหี่ยวเด้อ
ๆได้มาเลาะไปวางกันกันได้ ตื่มกัน งามใช่ปะ
เลาะไปคนละโนน
ได้หลายแล้วบ่
ต้นนั่นแหละครับต้นมาเก็บกับยายนะตอนหัวปีไหมจำได้ปะ
โป่งอีกคือเก่าเนาะ
โป่งอีกหอนยามมันโป่งกับโป่งคือเก่า
จนมันโป่งอีกรอบนึงเลย
มันก็โป่งละ
เดือนสี่เบิดมันก็เซาโป่งดอก ฝนตกมานี่เนาะ
ฝนบ่ตกมันก็บ่เซาโป่งดอกตกโป่งไปเรื่อยๆน่ะ พอฝนตกมาแห้งๆเห็ดออกแล้วมันก็เซาโป่ง
อืม
มันก็ได้แก่ตอนคนเก็บเห็ดบาน มันลอยโป่ง
คนก็เศร้าอยาก <laughs> คนเห็นเห็ดแล้วก็เศร้าอยากผักหวาน
มันก็เซากินแล้วเนาะ
เก็บเห็ดเต็กเลยบาน
นี่ครับ
ผักหวานก็ได้ปรุงยอดแต่ตอนนั้น
เบิ่งยอดผักหวาน งามๆนะครับ ออกมาข้าวเดียวสิเที่ยงแล้วครับ
อืมยังไงก็พอกินข้าวเที่ยงแหละ
หาไปเรื่อยๆครับ
เสียง เสียงนกแก้วห้องแก้วแก้วอยู่
ฟังเสียงนกเสียงหนูไป
เก็บไปเรื่อยๆตัว
โอ้ยเต็มกระตาแล้วเว้ย ว่ายอดผักหวาน
ย่างกายครับบางอย่างนี่ เราได้ห้องน้ำกลน อู้ยอดใหญ่แท้
อยากสวัสดีเด้
นะ
แต่แกงแซ่บเนาะ นะ
เสียบอยู่แล้วแกงผักหวานยำ
นี่เนี่ยโอ้
ขัวใส่ไข่ก็สิแซ่บอยู่เด้พ่อตา
ยอดไหม ยอดบกวนหนึ่ง
เอ้อุ้มนั่นอุ้มเทิงกันดิ
ย่างกายเห็นงาน
นั่นอุ้มเทิงกัน งามเถอะ
นี่ อุ้มหนึ่งก็งาม
อืม
หลายเติบอยู่เด้
ฝ่าเบิ่งผักหวานต้นนั่นครับ เครื่องหัน
เอ้า
ได้
โอ้ได้หลายเท่าก้อยนี่เก็บ
ปาดครับดอก ผักหวาน
นี่ดูกัน
แสดงว่าดอกมันเริ่มจะแก่แล้วนะ
เริ่มจะแก่
เดี๋ยวครับ ดีครับเบิ่งผลงาน ทั้งดอกทั้ง ใบ ต้นนี้หลายเติบอยู่ได้ต้น ในป่าไรครับ <laughs> เป็นดอกครับต้นนี้ กำลังอวยเมื่อแหละครับ
ไป โยมันห่อนเลยเด้อเสียงเรา
เนี่ยกลับมาเถียงแล้วครับ
กลับบ้านแล้วแม่นบ่
เมื่อยมื้อนี้แดดฮ้อนเลยกลับตะเวนครับ ผลงานมื้อนี้ดอกผักติ้ว
ได้ดอกผักติ้วก็ได้ดอกผักหวาน
ทั้งยอดทั้งดอก
ผักหวานทั้งยอดทั้งดอก
อืมทั้งยอดทั้งดอก
ได้สองอย่างเติมกันครับมื้อนี้
อืม
จังได๋ก็ฝากให้เด้อครับมื้อนี้ฮ้อนแดดแห้งเลยพาเมื่อตะเวน
อืม
จังพอกันใหม่มื้อหน้าเนาะครับ
อืม คันมักกะกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อกดติดตามให้พร้อม อยู่ดีมีแฮงกูผู้กูคนเด้อ ที่จ้า
สวัสดีครับ
จังพอกันมื้อหน้าครับบัดเทื่อฝนตกมันเย็นจังสิได้พาหาเบิดมื้อ
อืม ได้อยู่เด้มื้อนี้ก็ได้
อาซาวผักติ้วโซยจักแปดหนึ่ง
นี่ผักติ๋วไหมเอ้า
เอามายังใบอันนั้น
<laughs> ใบไม้หล่นใส่ อันนี้ก็ต้นผักหวาน ได้หลายบ่พี่น้องว่า
งามให้กับตาอย่างตาเนี่ยกินบ่นี่
ตาแนวกิน ตาเสบียงอันนี้
ได้พักครับมื้อนี้ หาเก็บผักเก็บหญ้า
ไปหานี่เมียนำกัน